สวัสดีครับ FC สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาว มื้อนี้กะพอดีมาซื้อยาสมุนไพร ซื้อยาหม่องอยู่ท่าพระจันทร์ครับ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสข้ามมาครับ ข้ามมาวัดระฆังครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง คนมาหลายหลายครับ บารมีเพิ่นสูงครับ สำหรับสมเด็จพุฒาจารย์โตวัดระฆังนะครับ เด็ดนี่คนข้ามเรือมาพี่น้องนี่ มากราบเพิ่นนี่ บ่ได้ขาดสายเลยครับ สำหรับวัดระฆังครับ เบิ่งคนหลายครับพี่น้อง นี่ขึ้นจากเรือ เรือข้ามฟากพี่น้อง ข้ามมาจากพุ้นละ ไอ้ท่าช้าง ท่าพระจันทร์พุ้นละครับ เพิ่นกะข้ามมานี่ครับ คนหลายครับ ข้ามมาวัดระฆัง นี่ครับพี่น้อง มีรูปเหมือนเพิ่นตั้งเทอเลยอยู่นี่ครับ องค์ใหญ่ครับ คนกะมาไหว้ขอพรครับ อยู่หน้าริมแม่น้ำเลยเด้อพี่น้อง สำหรับวัดระฆังผู้ใดสิมาก็ได้ มีอันเรือด่วนนะครับ มีเรือด่วนนั่งจากวัดราชสิงขรครับ แล้วก็มาลงท่าช้างพี่น้อง แล้วก็ข้ามเรือมา เรือกะ 3 บาท 50 กะมาถึงวัดเลยครับ ข้ามเรือข้ามฟาก อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลศิริราชนะครับ แต่ว่าเรือข้ามฟากสิคนละลำเด้ ถ้าอีกลำหนึ่งก็สิไปโรงพยาบาลศิริราชครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วก็สิมีระฆังให้เฮาตีครับ เพิ่นมีความเชื่อว่าตีระฆังแล้วชื่อเสียงเราจะดังกังวาน ใครมาวัดระฆังแล้ว นี่วัตถุมงคลเพิ่นก็พามาเบิ่งครับ วัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดนะครับ ราคาก็แล้วแต่รุ่นพี่น้องเบิ่งเอานี่ ราคาก็แล้วแต่รุ่น บางรุ่นก็แพงนะครับ อยู่ที่กำลังของเรานะครับเพื่อนๆ พี่น้องมีโอกาสก็แวะมาทำบุญได้ครับ มากราบขอพรครับ แล้วก็มานั่งสวดคาถาชินบัญชรครับ นี่ภายในบริเวณวัดครับพี่น้อง ภายในบริเวณวัด วัดระฆังนะครับ ผมก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งรอบหนึ่งแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อพี่เพื่อน้องวันหยุดอยากมาครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บ่ว่าสิเป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อนะครับ นี่ แล้วก็ ไหว้ขอพรสมเด็จพุทธจารย์โตครับนี่ครับพี่น้องวัตถุมงคลเพิ่น กะให้ญาติโยม มาเซามาบูชาได้ครับ มีหลายรุ่นหลายแบบ ที่ดังๆก็น่าจะเป็นพระสมเด็จนี่ครับพระสมเด็จวัดระฆังครับสวยๆครับ มีเหรียญมีไดน้ำครับนี่ครับ กะยังเป็นที่นิยมและกะบ่เสื่อมครับไม่เสื่อมคลายนะครับสำหรับ คนที่นิยมชมชอบ หรือศรัทธา องค์ สมเด็จพุทธจารย์โตกะ หลั่งไหลมาคือเก่าพี่น้องเต็มซุมือเลยวัดเพิ่นนี่ วัดเพิ่นนี่คนหลายอีหลี นี่ครับมาเช่าวัตถุมงคลนะครับ ได้ สวยๆครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนคนไหนอยากได้วัตถุมงคลก็บ่ควรพลาดครับ นี่ครับราคาครับอยู่ตามกำลังเฮาล่ะพี่น้องเฮามี กำลังทรัพย์เฮาก็บูชาของดีๆจักหน่อย อยู่ที่ตัวเราครับ ดีบ่ดีของบ่ได้ขึ้นอยู่กับราคาเด้อพี่น้องสำหรับวัตถุมงคล อยู่ที่ใจของเรานะครับ พุทธคุณจะเท่ากันถูกหรือแพงนะครับ อยู่ที่จิตใจของเฮา นี่บริเวณวัดเพิ่นครับพี่น้อง กสิมี น่าจะเป็นหอพระไตรปิฎกนะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ว่ามีอะไรข้างบนเพราะว่าเที่ยวก่อนผมบ่ได้ขึ้นมาละรอบนึงบ่ได้ขึ้นท้ายให้เพื่อนๆเบิ่งครับ นี่ครับผู้คนก็ขึ้นมาเบิ่งได้ ขึ้นมาดูได้ครับเพื่อนๆ เป็นเรือนเหมือนเก่าแหละครับเหมือนเก่าแก่เลยครับนี่ น่าจะเป็นหอพระไตรปิฎกครับ ผิดถือก็ขออภัยครับนี่ด้านในกะมีตู้พระไตรปิฎกนะพี่น้อง นี่ครับ รอบๆ ก็สิเป็นไม้ ก็บ่รู้ไม้หยังครับแต่ว่าสวยครับก็น่าจะเป็นไม้สัก ไม้แบบโบราณนะครับสมัยก่อนเพิ่น ไม้มันหลายนะครับพี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดนี่เป็นตู้พระไตรปิฎกครับสวยงามครับ แล้วก็มีลวดลายแบบสวยสดงดงาม นี่ครับพี่น้องออกไปแล้ว ตรงข้างนอกก็ร่มรื่นครับพี่น้องมานั่งเล่นมานั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้ครับพี่น้องนั่งแบบ ให้เฮาเหมือนเฮาทำงานหนักๆแล้วเฮามานั่งอยู่นี่มันสิเย็นครับ จะเย็นจากกายเย็นใจครับเพื่อนๆนี่ครับ คนก็มาบ่ได้ขาดสายแล้วพี่น้อง นี่จะเดินชมรอบๆเด้อพี่น้อง พาชมรอบๆวัดนั่นนะ ผู้คนก็มาบ่ได้ขาดสายครับ ก็มาจุดตะเกียง ไหว้พระประจำวันเกิด นั่นครับ ตรงนี้ก็สิเป็นรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตและก็มีหลายองค์ครับอยู่นี่ก็น่าจะเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนกราบสักการะก็สิมีคาถาชินบัญชรในห้อทองสำหรับผู้ใดจักมาขอพรหรือว่าก็มานั่งสวดมนต์อยู่นี่ก็ได้ครับ แล้วก็สิมีน้ำมนต์ที่เพิ่นปลุกเสกอยู่ข้างๆนี่ครับเฮาก็ตักใส่ขวดใส่ใดๆครับ นี่ครับบรรยากาศ ในแต่ละมื้อคนก็มาหลายพี่น้อง มาหลายอีหลี ถือว่าบารมีเพิ่นหลายครับ คนก็มาบ่ได้ขาดสายครับ สมัยก่อนต่างประเทศก็มาหลายเด้อพี่น้อง สมัยบ่มีโควิด เป็นพวกเกาหลีพวกแถบเอเชียเฮานี่มาเคารพนับถือเพิ่นหลายครับ ลูกศิษย์ลูกหาหลายครับ นี่ครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาได้เด้อ ถ้าผู้ใดมีเวลา